คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องต้อมพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ทุกๆคนค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ แนวทางนะคะ หวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนธันวานะคะ งวดนี้นะคะ เลขออกวันอังคารค่ะเพื่อนๆ สูตรเลขกำลังวัน วันอังคารนะคะ มีเลขสามค่ะ เลขศูนย์นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือเลขห้าค่ะ ไปดูกันต่อนะคะที่สูตรเลขเด่นประจำวันค่ะ ซึ่งอย่างที่ต้อมเคยบอกกันทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าสูตรเลขเด่นประจำวันน่ะจะแยกออกเป็นหวยออกวันที่หนึ่งกับหวยออกวันที่สิบหกนะคะ สูตรเลขประจำวันงวดวันที่หนึ่งธันวา เลขออกวันอังคาร มีเลขเจ็ดนะคะ เลขสามค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือเลขสี่นะคะ ค่ะว่าเลขชุดเลขเด่นจะมีเลขอะไรกันบ้างนะคะ เด่นก็คือเลขเจ็ดค่ะเพื่อนๆ มีเจ็ดสามนะคะ เจ็ดหกค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ดเก้านะคะ ไปดูชุดเลขรองกันค่ะเพื่อนๆ เลขรองคือเลขห้านะคะ มีห้า สองค่ะ ห้าสามนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือห้าสี่ค่ะ ไปดูชุดกันกันนะคะ กันไว้นะคะ เผื่อเลขเด่น เลขรองหลุด เราก็ยังมีตัวกันไว้นะคะ คือเลขศูนย์ค่ะ ศูนย์สอง อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ อ๋อ ขอโทษค่ะ มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์สี่ค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเป็นเลขที่ต้องชอบส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งธันวานะคะ ก็สามารถนำแนวทางของต้อมไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งได้นะคะ เลขที่ต้อมชอบก็มี สี่หนึ่ง แปดหนึ่ง ค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งเลขรูดก็สามารถวิ่งเลขเจ็ด แล้วก็รูดเลขห้าได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบเลขตัวไหนสามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันและสูตรเลขเด่นประจำวันได้นะคะ เข้าทุกงวดนะคะเพื่อนๆ ไม่มีหลุดตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งทำบุญด้วยนะคะ เพื่อเป็นการต่อบุญค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ